หมอลำทางขอนแก่นเด้อ เอาขึ้นไป กระดูกหมูพี่น้อง แซ่บๆ เลยมื้อนี้ บ่แซ่บให้ไปหาหมอ ห้องน้ำก็ไกล หม่องอยู่หม่องเซาหม่องกินหม่องอยากไกลอีหลี ถ้าผู้มาทีหลังนี่ข่อยว่าย่าง 3 กิโล มื้อแลงเสียข่อยโลด มื้อวานนี่ข่อยบอกว่ามาปูสาดไวๆ บ่มีผู้ใดมาปูบัดนี้ พู้นแม่ใหญ่กับหลานนั่งอยู่ เห็นหัวหน้าบอยโตส่ำมดพู้นมื้อวาน อ้วน เอาน้ำใส่ต้ม ต้มล้างกระดูกหมูใส่ต้มก่อน บ่าวนนท์กับแม่ครัวคนงาม แม่ผู้ใดว่าลาวงาม แม่บีบอ คนสวยประจำครัวใจเกินร้อย สวัสดีจ้าบน FC ชุมพรครับ สวัสดีครับ แม่อ้อยปัจจยาครับ ป๊าดแม่เจ้าคือเบิ่งข่อยอยู่ไกลแท้ ชุมพร เคยไปเทื่อนึงเด้ เทื่อเดียวไปอีกเลย มันไกลโพด
โอ้ย จะเอานั่นใส่เด้
เล่น 3 ทุ่มไปตะฮอฮอดซอดแจ้ง 9 นาฬิกาพุ้นละแม่ จังเตยล่ามื้ออื่นเช้าเด้อ ฟ้าวมาเร็วๆ อยู่ให้แจ้งพร้อม ยังบ่แจ้งบ่ให้เมือ ใส่หน่อยหนึ่งก่อนอ้วน ใส่พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ ล้างหม้อก่อนนะคะ เอาใส่ค่ะ บัดนี้เทหมดเลยค่ะ เริ่มแซ่บนัวแล้ว ใส่น้ำลงไปก่อนครับ เพื่อเราจะเคี่ยวกระดูกหมู ต้มกระดูกหมูให้มันเปื่อย ผู้เฒ่าจังได้ย่ำง่ายครับ หมูก่อน คะนออยู่ไสเหรอ คะนออยู่ในถุง อยู่ในถุงแม่บี นั่นน่ะ ข้างกล้วยนั่น เอามา ถุงถ้วยนั่นเห็นบ่ จากลำปาง สวัสดีแม่นิชยทุ่มครับ มีไลฟ์สดครับ แม่ออนอนงครับ มื้อนี้เล่นอยู่ไส บ้านวังน้ำขาวครับ ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัวลำภูครับ จังหวัดหนองบัวลำภูนะ สอดแจ้งมีซอพร้อม เปิด เอามาให้อ้วนซ่อนอันนี้นะ วันนี้น้ำอ้วน หรือเฮาสิใส่หม้อน้อยวะ หม้อน้อยอีกอันหนึงอยู่ไสฮะ โอ้ ใส่ข้าว เอาอันนี้ละ เอา โอ้ บ่ได้ดอก มา
เราก็ค่อยล้าง น้ำเดือด
เอานี่ละ เอา เทน้ำใส่ ที่กวนสาคู